สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube THA Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารจากต่างประเทศนะครับโดยเฉพาะกรณีการประชุม ผู้นำอาเซียนวาระพิเศษที่กรุงจาการ์ตาประเทศอินโดนีเซีย ซึ่งเป็นการเจรจากับทางด้านพลเอกอาวุโสมินอ่องไล่ผู้บัญชาการกองทัพและหัวหน้าคณะรัฐประหารของเมียนมาเนี่ยนะครับ ซึ่ง ล่าสุดนั้นเนี่ยปรากฏว่า ได้มีการพูดคุยกันไปเป็นที่เรียบร้อยและอาเซียนได้มีการบรรลุฉันทามติเกี่ยวกับวิกฤตในเมียนมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วด้วยเช่นเดียวกันนะครับ คือ เรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับคุณผู้ชมครับ มีการประชุมกัน มีการพูดคุยกันของบรรดาผู้นำแต่ละประเทศ ซึ่งผู้นำชาติอาเซียนต้องการคำมั่นสัญญาจากทางด้าน พลเอกอาวุโสมินอ่องไล่ให้สั่งกองกำลังความมั่นคงอดกลั้นหลังจากที่กลุ่มองค์กรเอกชนที่จับตาสถานการณ์เผยว่ามีประชาชนนั้นเนี่ยถูกปราบปรามจนเสียชีวิตไปแล้วกว่า เจ็ดร้อย สี่สิบห้า คนเพื่อต่อต้านการรัฐประหารที่เกิดขึ้นตั้งแต่วันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาแล้วก็ขอให้มีการปล่อยนักโทษทางการเมือง นายกรัฐมนตรีของสิงคโปร์ลีเซียนลุงก็บอกว่าหลังจากที่พล เอกอาวุโสมินอ่องไล่ฟังข้อเสนอของอาเซียนแล้วก็รับฟังและมองว่าเป็นเรื่องที่ช่วย ได้ไม่ได้ต่อ เป็นเรื่องที่ช่วยได้และก็ไม่ได้ต่อต้านที่อาเซียนจะมีบทบาทเชิงสร้างสรรค์ หรือมีตัวแทนจากอาเซียนเนี่ยเข้าไปเยือนหรือส่งความช่วยเหลือเนี่ยนะครับด้านมนุษยธรรมให้กับทางด้าน เมียนมา อย่างไรก็ตามเนี่ยนะครับ ทางด้านนายกรัฐมนตรีของสิงคโปร์ นายลีเซียนลุงก็บอกว่ากระบวนการนั้นมันยัง ต้องใช้เวลาอีกสักระยะหนึ่ง เพราะว่าสิ่งที่เกิดขึ้นนั้นเนี่ยนะครับ มัน จะต้องดำเนินการก็คือเรื่องของการยุติความรุนแรง แล้วก็ปล่อยนักโทษทางการเมือง แล้วเรื่องต่อไปก็คือจะต้องเข้าสู่กระบวนการที่บอกว่าเป็นฉันทามติของอาเซียน คำแถลงที่ทางด้านบรูไนในฐานะประธานอาเซียนออกมาออกมติที่บรรลุในการที่ประชุมเนี่ยนะครับก็คือว่าทางด้านพลเอกอาวุโส มินอ่องไล่นั้นได้ตกลงแผนอาเซียนมีห้าข้อครับคุณผู้ชมข้อแรกก็คือว่าต้องยุติความรุนแรง ข้อที่สองนั้นจะต้องมีการเปิดเจรจาอย่างสร้างสรรค์กับทุกฝ่าย ข้อที่สามมีตัวแทนฝ่ายอาเซียนเข้าไปร่วมจัดการเจรจาด้วย ข้อที่สี่ยอมรับให้มีตัวแทนอาเซียนนั้นเดินทางไปเยือนเมียนมา และข้อที่ห้า ต้องยอมรับความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมจากบรรดาชาติสมาชิกของอาเซียนนะครับ ด้านนายชาวชานติอาโกประธานกลุ่มสมาชิกสภาอาเซียนด้านสิทธิมนุษยชนก็เรียกร้องให้อาเซียนกดดันให้เมียนมาปล่อยนักโทษทางการเมืองและกำหนดไทม์ไลน์นะครับเพื่อที่จะยุติความรุนแรงที่เกิดขึ้นในขณะนี้ด้วยนะครับ ในขณะที่ทางด้านนายกรัฐมนตรีมูยิดดินยาซินผู้นำของมาเลเซียเองเนี่ยนะครับก็บอกว่าการประชุมครั้งนี้ไม่ใช่เป็นการกล่าวโทษว่าบุคคลหรือว่าฝ่ายใดเป็นผู้สร้างปัญหาเพราะสิ่งที่ทุกฝ่ายต้องการเหนือสิ่งอื่นใดคือ ความรุนแรงที่กำลังเกิดขึ้นนั้นมันต้องยุติมันต้องหมดไป อย่างไรก็ตามเนี่ยนะครับ ก็อย่างที่บอกว่าไม่มีปฏิกิริยาอย่างเป็นทางการจากพลเอกอาวุโสมินอ่องไล่ผู้บัญชาการทหารสูงสุดของเมียนมาซึ่งเข้าร่วมประชุมด้วยตัวเองในฐานะผู้นำรัฐบาลทหารเมียนมาแต่แค่เพียงแค่ในลักษณะว่ายอมรับเรื่องของฉันทามติห้าข้อที่มีการออกมาแต่ว่าจะเริ่มได้เมื่อไหร่กระบวนการนั้นก็ต้องติดตามดูต่อไปนะครับอย่างที่ทางด้านนายกรัฐมนตรีของสิงคโปร์นายลีเซียนลุงนั้นก็บอกว่ามันอาจจะต้องใช้เวลาสักระยะหนึ่ง เราก็คาดหวังเนี่ยนะครับคุณผู้ชมครับว่าให้สภาพการในเมียนมานั้นกลับคืนสู่สู่ปกตินะครับไม่มีเรื่องของ ความรุนแรงและก็การสูญเสียเกิดขึ้นมากไปกว่าที่เป็นอยู่ในทุกวันนี้ และก็ เพื่อที่จะยุติยับยั้งเรื่องของสงครามกลางเมือง อันนี้สำคัญนะครับ ก็ขอให้ทุกอย่างผ่านพ้นไปด้วยดีการเจรจาของบรรดาผู้นำชาติอาเซียน ก็จะเป็นแนวทางในการที่จะคลี่คลายสถานการณ์คลี่คลายปัญหาในเมียนมาต่อไปครับ